เมียเจ้าพ่อตอนที่35กายตามกายมาที่มหาลัยแล้วรอจนกว่ากายจะเรียนจบเจอรุ่นพี่ของน้องกายที่ชื่อบอลเข้ามาทัก น้องกายยังเรียนอยู่เหรอครับ ครับ แล้วนี่คุณ ผมเรียนเสร็จแล้ว ถ้างั้นขอนั่งด้วยได้ไหม ได้สิครับ บอลเอ่ยยิ้มยิ้ม เขาหลบมองก้านที่เปลี่ยนไปมาก คุณดูแปลกๆ แปลกเหรอครับผมแปลก ทำไมล่ะครับ ผมว่า ผมไม่ได้หมายถึงว่าแปลกแบบนั้นครับผมหมายถึงว่าคุณเปลี่ยนไป ดูดีขึ้นเยอะเลยหนวดก็ไม่มีแล้ว อ๋อเหรอครับ ขอบคุณครับที่ชม ก้านยิ้มเขินๆในอาย เดี๋ยวน้องกายก็คงมาแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ผมแค่แวะมาทักทายเฉยๆทีแรกเห็น นึกว่าไม่ใช่ซะอีก ครับ ผมเองจะไม่ใช่ได้ยังไงล่ะแต่ชมมากได้ไหมอ่ะผมเขินนะครับ ครับ บอลยิ้มแล้วอยู่ๆบอลก็ขอไลน์ ของก้าน พยักหน้าก่อนที่จะให้ไลน์เขาไปโดยไม่รู้เลยว่าผัวอีกคนของเขากำลังจ้องแอบมองอยู่ก็คือ แรมนั่นเอง แรมโมโหมากเขาได้รับคำสั่งจากอุมาให้มาจับตัวน้องกายแต่ไม่คิดว่าจะเจอเมียที่นี่ หงุดหงิด เตรียมตัวนะถ้าน้องกายมาก็จับขึ้นรถเลย ครับ แรม พอกายออกมาก็เห็นว่าก้านนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เขินอยู่คนเดียวเป็นอะไรพี่ก้าน ก็เมื่อกี้ รุ่นพี่ของน้องกายอ่ะมาขอไลน์พี่ด้วย เหรอครับ แต่ไหนแรงไม่เบาเลยเนี่ย แล้วพี่ก้านว่าไงครับ ก็ให้ไปแล้วแหละ ฮะ นี่พี่ เปล่าพี่ก็แค่อยากรู้จักอยากมีเพื่อนเยอะๆก็เท่านั้นแหละไม่คิดอะไรเลยจริงเหรอครับ จริง เราจะกลับกันหรือยังครับหรือว่าน้องกายจะไปที่อื่นอีก ไม่หรอกครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเถอะ ก้านยิ้ม และเดินนำหน้าน้องกายมาที่รถยังไม่ทันถึงรถ ก็ถูกชาย 4-5 คนมาล้อมหน้าล้อมหลังและฉุดรั้งทั้งตัวเขาและน้องกาย ก้านเห็นว่าไม่ชอบมาพากลหรือว่าจะเป็นของอุมาคนของอุมาแน่ๆเขาไม่รอช้า ก้านสู้กับคน4 คนได้อย่างสบายๆ แต่ในที่สุดเขาก็พลาดจนถูกจับ และทำให้สลบไป นึกว่าจะแน่ ลูกน้องของแรมคนหนึ่งที่ทำให้ก้านสลบไป ถึงกับเยาะยิ้มร่างของก้านที่นอนหมอบอยู่กับพื้นแรมมาข้างหลังยกขาถีบจนมันหน้าขมำโอ้อะไรครับลูกพี่มาถีบผมทำไมเนี่ยแกขวางทางฉันนะสิพาขึ้นรถไปให้หมดครับครับ แรมเดินเข้าไปอุ้มก้านขึ้นไปบนรถลูกน้องของเขาก็มองแปลกๆทำไมต้องอุ้มด้วยวะ สงสัยอะไรเนี่ย อุ้มน้องกายขึ้นรถไปเดี๋ยวคุณอุมาจะรอนานครับครับครับลูกพี่ พวกนั้นต่างลุกลี้ลุกลนอุ้มน้องกายขึ้นไปบนรถตู้เช่นกัน รถขับมาด้วยความเร็วสูง ร่างของกายและก้าน นอนหลับอยู่เคียงคู่กันเฮ้ย ขับเร็วๆได้แต่ให้ดีๆนะเว้ย ให้มันนิ่มๆหน่อย ครับครับลูกพี่ เป็นอะไรของเขาเนี่ยนั่นสิวะ อารมณ์เสียอะไรไม่รู้ ก่อนมาก็เห็นอารมณ์ดีนี่หว่า นั่นสิ ลูกน้องของก้านบ่นกระงมเมื่อเห็นสีหน้าของก้าน ผู้ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ พอมาถึงเซฟเฮาส์ของอุมาทั้งสองก็ถูกอุ้ม เข้ามาไว้ ที่ห้องรับแขก เพื่อรออุมา แต่ดูเหมือนอุมาจะติดงาน และสองคนก็รู้สึกตัวขึ้นมาซะก่อน น้องกายเองที่โดนยาสลบเข้าไป ยังไม่ฟื้นมีแต่ก้านเท่านั้นที่รู้สึกตัวขึ้นมาเจ็บที่ต้นคอ แต่ตอนนี้ เขาเห็นแรมอยู่เบื้องหน้าของเขาดีใจมาก และพยายามจะพูดกับแรมแต่ก็ถูกมัดมือมัดปากเอาไว้สายตาจ้องมาที่แรมขยับตัวก็ไม่ได้พูดก็ไม่ได้ นึกในใจด่าผัวเป็นชุด แต่เปล่งเสียงออกมาเป็นคำไม่ได้ได้แต่อู้อ้าอยู่ในนั้นแรมรู้ดีว่า ก้านคงสงสัยอะไรหลายอย่างในตัวเขา คุณอุมามาแล้วครับ ไปตามมา ทีนี้ก้านก็เข้าใจแล้วว่าแรมทำงานให้อุมาจริงๆ แต่ เขาคิดว่าแรมจะเปลี่ยนไปแรมไม่เปลี่ยนเลยสักนิดแถมยังจับน้องกายมาอย่างนี้น้องกายนอนสลบไถลอยู่ ทำดีมากในแรม คราวนี้ฉันจะให้รางวัลแกชุดใหญ่ ขอบคุณครับ แล้วมาดามจะเอายังไงต่อ เอาไปขังไว้คนละห้อง ทำไมต้องขังไว้คนละห้องเลยล่ะครับ ก็ไอ้ก้านมันเก่ง ถ้าเกิดมันหาทางหนีได้มันต้องพากายหนีแน่แกไม่รู้หรือไง อ๋อรู้ครับนายหญิง ดี เรื่องนี้ฉันจะเก็บตัวน้องกายไว้ต่อรองกับ ใครครับ ก็ทัดภูมินะสิ อ้าวไม่ใช่คุณลอยเหรอครับ แกเงียบปากไปเลย ทำตามที่ฉันบอกก็พอ เรื่องอื่นฉันจะจัดการเอง แกไม่ต้องสู่รู้ ครับครับมาดาม น้องกายถูกอุ้มไปยังอีกห้องหนึ่ง ส่วนแรม ก็ให้ลูกน้อง อุ้มก้าน เข้ามายังอีกห้องหนึ่ง ใจหนึ่งก็อยากจะอุ้มเมียนั่นแหละแต่มันไม่ได้ไงกลัวคนจะสงสัย เอาละพวกแกออกไปให้หมด ฉันมีเรื่องจะคุยกับมันหน่อย เจ้านายจะทำอะไรครับ จะสั่งสอนมันหน่อยไง แกไม่เห็นเหรอมันมีฝีมือขนาดนั้น ยังไงก็ต้องตัดกำลังไว้ก่อนแต่มันคิดหนี ครับลูกพี่จัดหนักเลยนะครับ ลูกน้องของแรมเอ่ยขึ้นยิ้มยิ้มพร้อมกับ ทำท่าเหวี่ยงหมัดไปในอากาศแบบว่าให้เอาหนักๆเลยก่อนที่จะเดินออกไป พอประตูปิดลงแรมก็เดินย่างสามขุมมาหาก้านที่นั่งอยู่บนเตียง ก้านเองเมื่อมองสีหน้าของแรมนั้นทะมึงทึง น่ากลัวราวกับว่าไม่ใช่ก้านที่เขารู้จัก พอมาระยะใกล้ก็ดึงก้านเข้าไปกอดพร้อมกับหอมแก้มและหอมหน้าผากแรงๆ ขอโทษนะเมียจ๋า เมียจ๋าช่วยร้องดังๆหน่อยได้ไหม เดี๋ยวผัวจะแก้มัดให้แล้วก็แก้มัดที่ปากด้วยนะจ๊ะ ก้านเองก็รู้สึกงงๆแต่ก็พยักหน้าพอพยักหน้าได้เท่านั้น เขาก็ ทรุดตัวนั่งลงกับพื้นแล้วขอโทษเมียเป็นการใหญ่คุกเข่าต่อหน้าเมีย การเองพอเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่แรมไปอาจจะโดนบังคับหรือว่าฝืนใจ ซึ่งเขาไม่อยากทำอย่างนั้นแต่มันก็เกินไปไหมเขาเจ็บมากเจ็บที่ต้นคอดีไม่ดีอาจจะพิการด้วยซ้ำ ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยแล้วน้องกายล่ะเป็นยังไงบ้างไม่เป็นอะไรไหมจ๊ะโอ๊ยโอ๊ยเจ็บไหมจ๊ะโอ๊ย เสียงร้องโอดโอยภายในห้องทำให้ลูกน้องของก้านถึงกับสะดุ้งโอ้โห ทำไมพี่แรมรุนแรงจังวะนั่นน่ะสิ ป่านนี้คงจะอ่วมอรไทยไปแล้วมั้ง เออว่ะไปดีกว่ายิ่งฟังยิ่งสยองลูกน้องของแรมที่แอบฟังอยู่หน้าห้องต่างพากันแยกย้ายไม่คิดว่าแรมจะโหดอย่างที่คิด เสียงร้องของแรมทำให้คนข้างนอกเข้าใจผิด ซึ่งตอนนี้แรมก็เจ็บมาก เขาโดนดึงทั้งหูซ้ายหูขวาพร้อมๆกันจะไม่ให้ร้องเสียงดังได้ยังไง ที่หลังอย่าทำอย่างนี้อีกมันเจ็บรู้ไหมรู้จ้ะเมียจ๋าขอโทษนะจ๊ะโอ๊ยปล่อยได้แล้วเจ็บจะตายอยู่แล้วเนี่ย แล้วทำไมถึงทำอย่างนี้ ก็มาดามสั่งจะให้ทำยังไงล่ะ ถ้าไม่ทำคนอื่นทำ เขาก็ กลัวว่าเมียจะเจ็บมากกว่านี้จะอีก เฮ้ย ให้มันได้อย่างนี้สิ แล้วติดต่อคุณลอยได้ยัง ติดต่อได้ยังไง มาดามจับตามองตลอด แต่คราวนี้มันไม่เกี่ยวกับน้องกายหรอก ไม่เกี่ยวที่ไหน ก็จับมาอยู่เนี่ย คือมันเกี่ยวกับคุณทัดภูมิเห็นมาดามว่าอย่างนั้นก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน แน่ใจเหรอว่าไม่เข้าใจ แรมผู้รู้ทุกเรื่อง ใช่คืนนั้นทัดภูมิกับคชาต้องมีอะไรแน่ๆคืนที่คชากับน้องกายโดนวางยาแล้วเขาปล่อยให้ทัดภูมิอยู่กับคชา สองคนนั่นอาจจะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน หรือว่าอะไร เขาเผลอพึมพำออกมา ทำให้ก้านอยากรู้เป็นที่สุด เมื่อมนุษย์เมียอยากรู้มีเหรอจะไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ จ้ะจ้ะบอกแล้วจ้ะ แรมเล่าเรื่องทุกอย่างให้ก้านฟัง ก้านถึงกับเอามือปิดปากอยากจะลองโอ้ออกมาดังๆเป็นไปได้หรือเนี่ย คชากับ คุณทัศภูมิ เมียจ๋า อย่าเพิ่งพูดไปนะ คือว่าเราก็ยังไม่รู้แน่ชัด มันแน่ยิ่งกว่าแน่อีกแล้วน้องกายรู้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันจ้ะเมียจ๋า ไม่ต้องมาเรียกเลยยังโมโหอยู่เลยเนี่ยเจ็บตรงไหนมาโปรดช่วยดูให้นะ เฮ้ย ก้านถึงกับตกใจเมื่อแรมเปิดเสื้อแล้วมุดหัวเข้าไปไม่เห็นมีเลยเมียจ๋า จะมีได้ยังไงหรอกก็ไม่ได้เจ็บตรงนั้นขณะที่หัวของแรมยังติดอยู่ในเสื้อของก้าน ก้านก็ใช้มือทุบไปตั้งหลายอัก เล่นเอามึน โอ้ยเมียจ๋าทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยหัวปูดหรือเปล่าก็ไม่รู้อีสมน้ำหน้าทำอะไรไม่รู้จักคิด โอ้ย แต่งานนี้ผัวได้หลายล้านเลยนะจ๊ะฮะ ได้หลายล้านเลยเหรอ ใช่มาดาม ให้ทำงานแล้วก็ ให้ค่าเหนื่อย เป็นล้านเลย ก็ถือว่าคุ้มอยู่แล้วน้องกายล่ะไม่เป็นอะไรใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรหรอก แค่ถูกจับขังไว้ในห้องเท่านั้นเพื่อต่อรองกับคุณรัฐภูมิไม่รู้มาดามต้องการอะไร หรือว่าจะเป็นเรื่องของคุณกระชาอย่างที่เขาเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ตัวเองไม่ต้องมาพูดดีเลย เฮ้ย เจ็บชะมัด มามาเดี๋ยวเขาหายามาทาให้นะ เฮ้ยหิวด้วยจ้าจ้าเดี๋ยวจะไปหาอะไรมาให้กิน แล้วก็ตัวเองอย่าหนีนะ ไม่งั้นเขาไม่ได้เงินแน่เอ๊ะสรุปแล้วห่วงเมียหรือเปล่าเนี่ย ก้านเริ่มสงสัยในตัวแรมอีก โอ้ยห่วงที่จ้าแล้วก็ห่วงเงินด้วยจ้ะ จะได้มีเงินเลี้ยงเมียไงจ๊ะ ถึงยังไงเงินนี่ก็เงินเมียอยู่แล้ว อย่างนั้นก็แล้วไปอ่ะรีบไปไปแล้วก็รีบมาด้วยล่ะ หิวจ้าจ้า พอเดินผ่านประตูออกนอกห้องมาแรมก็เหมือนว่าเป็นคนละคนเขาเดินวางมาดขรึม เดินไปที่หน้าห้องของน้องกาย เป็นยังไงบ้างฟื้นหรือยัง ยังครับ ดีพวกแกไปหาอะไรมาให้น้องกายด้วย ไม่งั้นเกิดน้องกายเป็นอะไรขึ้นมา คุณลอยไม่เอาพวกแกไว้แน่ โอ้ลูกพี่ นี่มาดาม มาดามก็คือมาดามคุณลอยก็คือคุณลอยพวกแกคงเข้าใจนะ ไปหาอะไรมาให้น้องกายกินด้วยเดี๋ยวฉันจะเข้าไปดูซะหน่อย แรมเข้ามาหาน้องกายที่ยังนอนสลบอยู่ พี่ขอโทษนะน้องกาย น้องกายก็ยังหลับไม่รู้สึกตัว พอตื่นขึ้นมาก็ พบว่าถูกขังอยู่ในห้องมีของกินวางอยู่ตรงหน้า อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ว่ากายจะจำอะไรได้ เมื่อรู้ว่าถูกจับมาก็ถึงกับร้องเฮ้อ อีกแล้วเหรอเนี่ย สรุปแล้วการถูกจับของเขานี่มันเป็นเรื่องชินไปแล้ว น้องกายดูชิวๆแต่คราวนี้รู้สึกว่ามันจะรุนแรงไปหน่อยเขาโดนยาสลบเลยนะ ทำไมต้องทำถึงขั้นนี้ด้วย คิดคิดแล้วก็หิวก็กินอาหารที่ถูกเตรียมไว้จนหมด จากนั้น ก็ไปที่หน้าต่างหน้าต่างถูกล็อกไม่สามารถเปิดได้ เอาสิยังเปิดไม่ได้อีก แล้วพี่ก้านเป็นยังไงบ้างนะ ตัดภาพมาที่ก้านก็นอนกอดอยู่กับแรมอยู่บนเตียง ตอนนี้แรมกำลังออดอ้อนเมียเพราะเมียยังไม่หายโกรธ โอ้ยจะกอดทำไมนักเนี่ยรำคาญ โอ้เมียจ๋ายังไม่หายโกรธอีกเหรอไม่ได้เจอกันหลายวันขอกอดหน่อยก็ไม่ได้ไม่ต้องมากอดเลย ดูเหมือนว่าก้านจะยังโกรธเขาอยู่และไม่ยอมง่ายๆเขาจึงซุกหน้า ไปที่ท้องนวลๆของก้านที่เขาเป็นคนถอดเสื้อออก และซุกไซใบหน้าไปที่หน้าท้องที่แบนราบ ไม่ต้องมาอ้อน เมียจ๋า เขาพูดพร้อมกับเงยหน้ามองเมียและซุกหน้าลงที่ท้องเอง โอ้ยหายโกรธก็ได้ มันต้องอย่างนี้สิเมียจ๋า พูดแล้วเขาก็โผล่หอมแก้มเมียจนพอใจ พอแล้วออกไปได้แล้ว ไม่ให้แล้วนะ โธ่เมียจ๋าขออีกรอบนึงนะ จะบ้าเหรอนี่จับมาปล้นสวัสดิ์หรือว่ายังไงกันแน่เนี่ย คือ ก็นิดๆหน่อยๆถือว่าคืนกำไรให้ลูกค้า ลูกค้าบ้าเลยลูกออกไปได้แล้วจนนอน เดี๋ยวคนก็สงสัยหรอก ก็ได้จ้ะแม่จ๋าแล้วนอนคนเดียวไม่กลัวผีเหรอ อย่ามาหลอกหน่อยเลยไม่กลัวหรอกไปไปไป อยากนอนคนเดียวละ คืนนอนสองคนก็ไม่ได้นอนกันพอดี ก้านไล่แรมออกมาอย่างด้านนอก แรมเอง เมื่อออกจากห้องก็ต้องปรับสีหน้าให้เข้มขรึม พวกแกห้ามเข้าไปข้างในเด็ดขาดเข้าใจไหม ฉันจัดการเรียบร้อยแล้ว ทำไมพี่แรมต้องเอาอาหารเข้าไปให้เองครับ พวกแกอยากเห็นสภาพมันเมื่อไง ตอนนี้น่าดูไม่ได้ แล้วถ้าเกิด ถ้ามันตายล่ะพี่ เฮ้ย ไม่ตายโว้ย ไปไป ห้ามเข้าไปยุ่งเด็ดขาด คนในห้องนี้ฉันจะดูแลเอง พวกแกเอาไม่อยู่หรอก แกก็เห็น ว่ามันเก่งแค่ไหน ครับครับลูกพี่ โห ลูกพี่นี่สุดยอดเลย เอาล่ะ พวกแกไปได้แล้ว มานิดสงสัยเพราะเขาโทรหาก้านตั้งหลายสาย ก้านก็ไม่ยอมรับ หงุดหงิดชะมัด และนี่มันก็ไม่ใช่นิสัยของก้าน ถึงก้านจะไม่ชอบคุยโทรศัพท์ แต่เขาก็รับสายเสมอ คุณลอยครับ ผมติดต่อก้านไม่ได้เลย แล้วคุณติดต่อ ฉันโทรไปที่บ้านแล้วป้าอ่อนบอกว่าน้องกายมาเรียน แต่ฉันก็ติดต่อน้องกายไม่ได้เหมือนกัน หรือว่า ฉันก็ว่าอย่างที่แกคิดนั่นแหละ ทั้งสองรู้ได้อัตโนมัติว่าทั้งก้านและกายคงจะถูกอุมาจับมาอีกแล้ว ทีนี้เขาก็ต้องมาเดาดูว่าอุมาจะพาน้องกายและก้านไปไว้ที่ไหน เฮ้ย เมื่อไหร่ จะเลิกทำแบบนี้สักที ทีนี้ฉันต้องจัดการให้เด็ดขาดซะแล้วมั้ง คุณลอย คุณคิดว่า น้องกายจะไปอยู่ที่ไหนครับ เดาได้ยากจริงคราวนี้ เฮ้ย ไอ้แรม มันไปอยู่กับคุณอุมา มันต้องรู้อะไรบ้างนะครับ ถ้ายังไงผมจะลองติดต่อมันดู มานิดพยายามติดต่อแรมแต่ก็ติดต่อไม่ได้ รู้ปะ ไอ้แรมทำไมมันไม่รับสายเนี่ย หรือว่ามันจะไม่รู้เรื่อง มานิดคิดในใจ เป็นไงบ้างมานิด ติดต่อไม่ได้เลยครับ ถ้างั้น เราก็ต้องเดา เซฟเฮาส์ของคุณแม่ก็มีเยอะ บ้านพักตากอากาศก็มีเยอะ ไปมันทุกที่เลย ครับคุณลอย ทั้งลอยทั้งมานิดตามหา กายและก้าน ไปในทุกๆที่ที่คาดว่าทั้งสองจะอยู่ ไม่สนใจงานที่ค้างคาอยู่เลยสักนิด เป็นห่วงแต่เมียเท่านั้น ส่วนด่านทัดภูมิ เขาก็เจอกับอุมาที่มาหาเขาที่บริษัท คุณมามีธุระอะไร ในเมื่อเราก็หย่ากันแล้ว ใช่ ฉันหย่ากับคุณแล้ว แล้วคุณก็มีคนใหม่ ฉันก็รู้ ไอ้คชานั่นใช่ไหม นี่คุณเรียกเขาดีๆหน่อยก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งผมจะมีใครมันก็เรื่องของผม ในเมื่อคุณกับผมก็ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว ต่างคนต่างเป็นอิสระ ใช่ ฉันรู้ แต่ฉันไม่ยอม ฉันอยากได้คุณ อยากได้คุณมาอยู่กับฉันเหมือนเดิม คุณก็รู้มันเป็นไปไม่ได้ ผมไม่เหมือนเดิมแล้ว ไม่เหมือนเดิมยังไง ฉันรับได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง เฮ้ย คุณฟังนะ ผมไม่ได้รักคุณแล้ว ทีนี้ชัดเจนไหม นี่คุณ ดี ต่อให้คุณไม่รักฉัน แต่ฉันก็อยากให้คุณมาอยู่ข้างๆ นี่ คุณก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ ได้สิ ตอนนี้น้องกายอยู่ในมือของฉัน คุณคิดว่าได้หรือเปล่า เอ๊ะ นี่คุณจะทำอะไร คุณก็รู้ว่าลูกรักน้องกายมากแค่ไหน ฉันรู้ แต่ฉันก็จะใช้น้องกายเพื่อต่อรองกับคุณ หมายความว่ายังไง คุณก็รู้ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไร ฉันรู้ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับคุณ คุณไม่แคร์ว่าน้องกายจะเป็นยังไง คุณเข้าใจผิด ไม่ใช่ผมไม่แคร์ เพียงแต่ว่า คุณทำร้ายใครไม่ได้ต่างหาก ผมรู้ว่าคุณไม่กล้าทำร้ายน้องกายหรอก นี่คุณ ดี ในเมื่อคุณรู้ว่าฉันไม่กล้าทำร้ายน้องกายก็จริง แต่มีอีกคนหนึ่งที่จะยอมทำตามที่ฉันพูดทุกอย่าง หมายความว่ายังไง ก็กระชางกัน ฮ่าฉันคุยกับนายคชา มันง่ายกว่าคุณเยอะ อุมาพูดพร้อมกับเดินออกไป ทัดพรมโมโหมากและอารมณ์เสีย เดินตามเธอออกมา หยุดนะอุมา ห้ามทำอะไรอย่างนั้นเด็ดขาด คุณคิดว่าจะห้ามฉันได้เหรอ อุมาเยาะยิ้มก่อนที่จะมาหาคชา